ตอนนี้นะครับก็ล้างนะครับคือกรองของเสียในร่างกายออกนะครับ วันนี้เนี่ยก็ใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับ อาจารย์เรนูขา
ใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีค่ะ
ว้าว
แล้วก็ล้างของเสียออกมา ออกซิเจนก็สามารถแลกเปลี่ยนหรือว่าไปเลี้ยงทุกๆเซลล์ของเราได้ดีนะ แล้วเราก็จะวัดที่ออกซิเจนส่วนปลายก็คือบริเวณปลายนิ้วนะคะ ซึ่งเราแลกเปลี่ยนได้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว แสดงว่าตอนนี้คุณแม่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
สิ่งสกปรกที่ตกค้างในเลือดไม่มีแล้วนะคะ
เดินออกมาหมดแล้ว
อืม อืม
ค่อยๆเอาออกนะ เราเอาออกมาครึ่งหนึ่งเองค่ะตอนนี้
อืม
เหลืออีกครึ่งหนึ่งเดินมาได้ครึ่งทาง
เดินได้ครึ่งทางแล้ว
ใช่ ถูกต้อง
พี่อ๋อย
ทางแรกเป็นไงบ้างแม่ ตอนนี้เราทำมาเป็นชั่วโมงแล้วแม่รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้น
อ่า ปีนี้แม่กี่ขวบแล้ว
ปีนี้เหรอเจ็ดสิบแปดขวบแล้วค่ะ
อ่าเจ็ดสิบแปดขวบ
อืม
ใช้ทุกอย่างหมดดูแลสุขภาพทุกอย่างหมด ตรวจอะไรไม่ดีนิดนึงก็รีบกรองกันเลยใช่ไหมอาจารย์เรนู
ถูกต้องค่ะ
อ่า อาจารย์เรนูก็มานั่งดูแลแม่
ลูกชายสุดที่รักทำให้หมดทุกอย่าง
อ่าไม่ได้ทำเสียอาจารย์เรนูนั่งทำอยู่เนี่ย
ทำทำจ่ายเงิน
อ่าใช่ต้องนั่นให้
ลูกชายทำจ่ายเงิน
อันนี้ถุงเขาเรียกว่าของของของเสียเนาะ
ใช่ค่ะ
รีบเอาไปช่วยมานะไปช่วยมาเหลืออันเดียวสุดท้ายอย่างนั้นได้นองแน่
ออกมา อาจารย์เรนูครับ เรื่องราวของการ Double Fusion Plasmapheresis นะครับ การล้างเลือดหรือ DIPP เนี่ยที่เขาย่อกันเนี่ย
โอ้จับตรงนั้นแล้วมันเจ็บไหม
มันช่วยนะครับดูแลแล้วก็ใครบ้างที่สมควรที่จะต้องดูแลแบบนี้ฮะ
เออนี่มันเริ่มออก
ใน คนทั่ว ๆไปนะคะเราดูประเด็นแรกก็คือเพื่อ
เริ่มฉี่ออกแล้ว
well-being ค่ะ
มันเข้าไปแล้วก็ออกแล้ว
ในคนทั่ว ๆไป สักประมาณ 50 หรือ 45 ปีขึ้นไป พวกนี้เราก็สามารถที่จะทำได้นะคะ เพราะว่าเขาสามารถกรองเอาของเสียที่เราวัดไม่ได้
เดินมานอง
วัดค่าไม่ได้ออกมา
อืมครับ
เพื่อ well-being อันดับที่สองก็คือว่าเขากรองการอักเสบ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีการอักเสบที่ค่อนข้างสูงนะคะ เช่นพวกแพ้ภูมิตัวเองหรือ autoimmune disease หรือว่าคนที่เคยติดโควิด หรือฉีดวัคซีนโควิดแล้ว มีอาการผิดปกติบ่งชี้ถึงการมีการอักเสบค่ะนะคะ ก็จะเหมาะมากในการมาทำ DFPP นะคะ หรือในกรณีของบางท่านนะคะ มีเราเพื่อจะจะป้องกันให้มะเร็งมันไม่กลับมาเป็นซ้ำอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสามารถกรองเขาเรียกว่ากรองเอาสเต็มเซลล์ของมะเร็งออกจากเลือด
ครับ
เพื่อไม่ให้เขาไปยึดเกาะตามที่ต่างๆ หรือเกิดการแพร่กระจายนะคะ
ครับ
ค่ะ อีกอันนึงก็คือว่าในเรื่องของ มีการหนืดของหลอดเลือดนะคะ เราอาจจะเรียกภาษาหมอว่า fibrinogen หรือ D-dimer ซึ่งอาจจะเกิดจากการอักเสบ เกิดจากเชื้อไวรัส เกิดจากวัคซีน เกิดจากมะเร็งพวกนี้เราก็สามารถกรองเอาสิ่งเหล่านี้ออกจากหลอดเลือดได้
อืม
เพื่อป้องกันไม่ให้เขาไปอุดตันในตำแหน่งต่างๆนะคะ
อ่า
ถ้าเขาไปอุดตันหลอดเลือด เช่น ไปอุดตันหลอดเลือดที่ปอด อาจจะทำให้เสียชีวิตเฉียบพลันได้ ในกรณีที่คนเขาฉีดวัคซีนแล้วก็เสียชีวิตเฉียบพลันเขา
ครับ
อืม
เรียกว่า pulmonary embolism นะคะ หรือ PE
อืม
ไปอุดตันหลอดเลือดหัวใจก็อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ถึงกับเสียชีวิตได้ หรือว่าไปอุดตันเส้นเลือดในสมองก็จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้
อ่า
ตรงนี้คือเราทำเพื่อป้องกันนะคะ
อืม อืม
อ่าขอบคุณมากค่ะ
จริงๆ แล้วอาจารย์อนุก็เฝ้า observe ดูตลอดระยะระยะเวลาที่ทำอาจารย์ครับ แล้วเวลาที่ใช้เวลาในการทำต่อ per case เนี่ย อยู่ที่ประมาณกี่นาทีครับ หรือว่าเป็นชั่วโมงฮะ
ค่ะ อยู่ที่ประมาณ 2 หรือ 3 ชั่วโมงนะคะ เหมือนกรณีของคุณแม่เนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่าเวลาที่เราทำเนี่ย เราดึงเลือดออกจากคุณแม่มาครั้งละ 2.2 ซีซีต่อนาทีเพราะเราจะค่อยๆดึง
อืม
ค่อยๆกรอง เพื่อจะได้เอาของเสียออกได้ดีๆ นานๆนะคะ
อ่า
การที่แผ่นกรองเขาสัมผัสของเสียนานๆเนี่ย การกรองเขาก็จะกรองได้ดีขึ้นนะคะ เราจะไม่ค่อยได้เร่งทำ
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็คุณแม่ทำมาหนึ่งชั่วโมงรู้สึกหน้าเหมือนเวียนหน้าอะไรไหมคะ
อืม
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็น เพราะว่าเราค่อยๆดึงเลือดออกมา แล้วก็ค่อยๆทดแทนเลือดเข้าไปนะคะค่ะ
อ่า อ่า อ่า
จะบอกว่า
คุณแม่ไม่ได้มีการสูญเสียเลือดออกมาเลย
ไม่มีเลย จะบอกว่าในระหว่างนี้ปุ๊บ คือแม่คุยไม่หยุดเลยจนแก้มบอกว่าแม่ <laughs> คุยสนุกสนาน
ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ
อืม
ปกติทุกอย่าง
รู้สึกสบายหัวสบายตัวขึ้นเนาะ
สบายตัวสบาย หัวไม่มึนไม่อะไรครั้งแรกมันมึน ตอนที่ยังไม่ทำมันมึน
ใช่ ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่มึนแล้ว
เหรอ
ทำไมไม่มึนรู้ไหมคะ
อืม
เพราะว่าเรากรองเอาสิ่งที่ทำให้เลือดหนืดออกให้คุณแม่
อืม อ๋อ
พอเลือดเข้าไหลเวียนได้ดี เลือดไปเลี้ยงสมองก็ได้ดีด้วยเช่นกันค่ะ
อ่า
มันก็โล่ง
อ่ามันก็โล่งอ่า.
นะคะ